ไล ไล
ไลสะดุ้งตื่นจากภวังค์เพราะเสียงเรียกของชายหนุ่มข้างๆลูกค้าของไลยื่นแก้วมาทางไลเพราะทุกคนกำลังรอชนแก้วพร้อมกัน ไลปั้นยิ้มเพื่อเข้าสู่โหมดทำงานแล้วก็ยกแก้วชนกับทุกคนที่นั่งอยู่กับไลตอนนี้เป็นลูกค้าผู้ชายวัยรุ่นหน้าตาดีสองคน และลูกค้าผู้หญิงหนึ่งคน ลูกค้าชายคนหนึ่งเป็นลูกค้าของไลส่วนอีกคนมากับแฟนที่เป็นลูกค้าผู้หญิง
พี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ลูกค้าของไลพูดแล้วก็ลุกออกจากโต๊ะไป ไลส่งยิ้มให้กับลูกค้ามองเขาเดินออกไปจนสุดสายตาแล้วแววตาของไลก็เปลี่ยนเป็นเหม่อลอยอีกครั้ง ไลนึกย้อนกลับไปถึงเรื่องวันก่อน หลังจากที่ไลปฏิเสธญาติไป ญาติก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้อีกเขาไม่ได้มีท่าทีโกรธและก็ไม่ได้บังคับฝืนใจไลดูเหมือนเขาจะค่อนข้างเข้าใจและก็ให้เกียรติไลมากแต่ถึงอย่างนั้นแววตาของเขาก็แสดงให้เห็นถึงความผิดหวังอยู่พอสมควร แขนของใครบางคนคว้ามาที่ตัวไลเพื่อกอดไลสะดุ้งโหยงหลุดจากภวังค์อีกครั้ง
น้องไล พี่ขอทรายหน่อยสิ เดี๋ยวมาครั้งหน้าพี่จะจองนะ
เสียงเมาๆของเพื่อนลูกค้าไลพูดกับไลขณะที่แขนของเขาโอบไลไว้แน่น ไลมองหน้าเขาอย่างงงๆลูกค้าคนนี้วันนี้มาเที่ยวกับแฟนตัวเองแท้ๆยังจะกล้าทำแบบนี้อีกช่างไร้ยางอายเสียจริง ไลหันไปทางที่นั่งของแฟนสาวของเขาก็เห็นว่าไม่มีใครนั่งอยู่ดูเหมือนแฟนสาวของเขากำลังไปเข้าห้องน้ำเขาก็เลยใช้จังหวะนี้ในการเรื้อนใส่ไล สายตาของไลเปลี่ยนเป็นเย็นชาพร้อมกับความคิดในหัว
อีกแล้วสินะ พวกผู้ชาย